กับสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอาลงรถพันสามเลย
เออ
โอ้แม่ค้าขอค้าเอ้ย
แม่นะคันว่ามันเป็นไม้พุ่นดอกคันว่าไม้บ่ดี
ว่าข่อยนะให้เสือ
เพราะว่า
มันบ่
พันสี่เลยตัวเป็นบ้ารุด
สิซื้อตู้ใส่เสื้อผ้าพี่น้อง
สบายดี
สีกันบ่ได้ดอกสีนั่น
พี่น้อง ตอนตอนราคาตู้เพิ่นเดี๋ยวนี้เงินบ่พอ
สบายดี สบายดีพี่น้องอยู่ลุ่มยังบอกขาดขึ้นมาอยู่เทิง
พอค้าก็ใจดีอยู่แต่บ่อยากลดนะเดี๋ยวนี้นะ
บ่เล่นหรือชุดได้นี่บ่ได้หยังได้นี่บอกง่ายๆตู้
พันสองนะขายแล้วนะเว้ย
พอค่าเนาะ ตู้บ้านแก้งโดน
อืม
ดูอีตาท่านเก่งโดนให้ใส่ชื่อตาท่านนั่นแน่
เขามาเขาไปขายแถวเราบ่ฮู้นะจะว่าตู้ตะทันน่ะเขาว่าคันพื้นน่ะตู้ตะทันมาเนี่ยซื้อขายเขาว่า
เขาอะเด็กพอเราตู่เรามาเขาอะ
คันตู้บ่แม่นตู้ตะทันเขาบ่เอาก็จะบ่เชื่อนะส่วนหลายน่ะมา
คนว่าเบิ่งที่มือแม่นของข่อย
นานเพิ่นโม่อีกพี่น้อง
นะแต่นั้น บ่แม่นนี่เขาว่าความจริงได้
อีตาทันบ้านแก้งโดนเด้อนี่พี่น้อง
เก้าร้อยนะตัวเสี่ยงทั้ง
อันนี้ก็
บ่ขายทั้งเพชรทั้งลายเลยเสมอเห็นบ่เจ้าเห็น
ไม้ทั้งอ้อม
เมีย
บ่เขาจะ
เอา
อีตา
เบิ่งมา
ลูกอะไรได้มานำนะ
ทันอันนี้เนาะ อีตาทันก็อีนายยัง
ลูกไอ้เก่งนั่น
เออ
ร้านนั้นที่เราเมีย
พอเจ้านะอีอีนายยังเอ้ย
ทวนทวนทะเอ้ยทะเอ้ยทวนบ้านนอกหัวค่ำนี่
เอ้ยทวนเนาะอีนายทวน
มันหัวคำ
เออ
ก็อีตาทันว่าเป็นกันนานพี่เนาะ
บ่แล้ว
ข้าก็ว่าไล่จนปากแห้งปากเขียว
อันนี้ว่าควบมันควบไม่พังนะบ่ว่าดอกว่าข่อยนะขายก็ได้
ว่า เพิ่นเสื้อมันหัวคำนะ
กับบ้านนาง
แม่แม่
ขาย
ว่าคำ
ทุกคนก็อยู่ในนาดิพ่อใหญ่เที่ยเด้เที่ยพ่อใหญ่เที่ย
ต่อเข่าก็เป็นข่อยนี่นะไปขายต่อเข่าอะไร
เราเป็นคนบ้านนางว่า
เออ
เออ
คำเราไปเอาผัวอยู่บ้านแก่งโดน
บ่แล้วขึ้นชื่อหน้าจำตากันเนาะ
มันเก่งโดนบ่
เออ
บ่ว่าแต่ก็พูดเขาจะเอาตามมันไหนตามคนรู้จักกันนะคันบ่จักก็เจ้าบ่เชื่อ
แต่ว่าในบ้านน่าก็ไปเอาอันมีมันเก่งโดนอยู่ได้เหรอ
นี่เอาไหนจะอยู่บ้านนาหว่างหรือบ้านนาวองนี่
จะหมดจอเพราะว่า เฮาไปเฮ็ดบ่ได้มันบอกเฮามาหลายเทื่อพี่หยัง
บ้านใครสมพงษ์นะ
เอานะแม่จะเราก็
ไงนะ
ร้านในสมพงษ์
เมื่อยเว้าแล้วเนาะ
บ่แล้วว่านี่เว้าความจริงให้ฟังบ่แม่นหยังดอก
โอ้ย กะคู่ห้องแล้วก็อยู่บ้านโน้นคำสูง
อันคอยยังให้พอเฒ่าจะมาเว้าแข่งกันเด้อเนาะ
ว่า เราเราเรานี่เว้าบ่ได้ซุมื้อนี้เรานอนแล้วนอนจม
ไปบ่ได้เลย
ฮะนอนจม
เลยเด้อมื้อไปพาไปหาหมอเออไปประกอบมันเบิ่งท้องมื้อเนาะ
ถ้าพ่อจะบ่เห็นเรามา
พาเราไปหาหมอ
เราบ่ได้ไปได้เราเราแห้งแล้วเราเมื่อย
เดี๋ยวนั่นบ่
ลา
วงพ่อ
ปอด
โซ่เลยนะคน
เนี่ยมันอยู่ใกล้กันบ่
ปอดเรานี่
โอ้ยด
บ่นั่นแหละบ่ดีเลย
เออ
องลูกเพิ่นนึงกันช่วงเอากับปากกันเดียงไปนั่นแหละ
ปอดนี่อือแต่เก่าแม่นอยู่เราเว้านั่น
พอเฒ่าเพิ่นสิเว้าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยากให้พอเฒ่าเพิ่นมาเว้าแข่งกัน
เออเว้าบ่ได้เลยเรามีแต่นอนท่าเดียว
พี่น้องเอ้ย
เขายอมอีหลี
ซุมื้อนี่
ตกลงราคายังบ่ได้ยังต่อราคาอยู่ลุงแหล่น่ะ
เออ
เบิ่งเอาสิแนะนำเด้อคันโตบ่ได้ตู้เฮาเฮาสิบอกเลย
บ่ได้จะได้เนี่ย
ลุงแหล่เพิ่นบ่ บ่บ่มีเงินว่าต่ออยู่อยากได้พันสองมาสั่น
เสี่ยวเสี่ยวไอ้องค์น่ะ ชื่อยวน คนที่สูงๆใหญ่ๆเนี่ยเรามาขายเรา
ตู้นี่ปกติพันหา
พันห้า
สิขายรถเป็นร้อยเป็นร้อย
เออแล้วจะว่ามันกว้างกว่าเฮ็
แต่มันมาเห็ด
เพิ่นลดให้พันสาม
ดมาในห้อมบ่ได้ได้เขา
รวมเฮ็ด
เนาะ
คันห้อมหลายหมู่ปฏิว่าห้อมเนาะใส่
กะโอ้จังสิว่า
เอาบ่
กันบ่วิดนะส่วนหลาย
ปะว่า เอาบ่พันสาม
อันนี้ใช้เวรแย่งไอ้พร้อมตัวนี้นั่นบ่แม่นเว้าดอก
ลดพันสองซะ
อืมพันสอง
อย่าเว่าให้ยากห้วยพันสามในชุดแรก
เออ
ซื้อประจำ
ชุด
สอง
ชุดเลยได้นี่ชุดเลยได้นี่
ซื้อประจำพี่น้องดูไหมคะนะ
พันสามก็ยังสิสั่งอีกอยู่เนาะ
พันสองพันสอง
บ่บ่คำว่าซองยอมอยู่มันบอก
พัน
อันน้ำ
ได้ขายบ่ได้
สองได้ไหม
อันน้ำมาให้เพิ่นกินนะ
ก็ขาย
คะ
ฟังฟังสิว่าเฉพาะจังว่าเป็นร้านในสมพงษ์เลย
ได้ไหมคะพันสอง
อันน้ำมาให้เพิ่น
ซื้อหน้าจะได้แปดหมื่นเดี๋ยวนี้ขายกันแล้วเลย
บ่ไปฮอดไหนฮอดหน้า
แสนหนึ่ง
เอาลูกเคยไปกับคนม่วงเลยสิบ่ยากหยัง
บ่ได้ติพันสองค่ะ
ลูกเคยเพิ่นก็ได้
พันสามเลยราคาต่ำ
เคยไป
พันสอง
สุดเลย
เอาลูกเคยบ้านสะพงแม่นบ่
ได้ไหมคะ
ต่ำ
บัญชีสว่าง
อันนั้นแหละมันก็
ได้ไหมคะพันสองนะคะไม่มีเงินเยอะ
เดียวกันแหละที่จะวางน้ำมูกนี่ อันต่อสายเดียวกันนี่แหละ
ที่ได้ขาคนเดียว
เฮ้ยก็สีขาป้าเมา
ให้ค่ะพันสองเดี๋ยวจะสั่งอีก
พันสองอะไรเนาะ
พันสอง
ยอมพันสองยอม
ได้แล้ว
เฮ้ย
บ่ได้ขายเรือพันสอง
ได้ใจ
จะไปเนี่ยมันสิยอม
ได้ได้นี่นะได้ได้
มองมองอื่น
ยัง
พี่น้อง
เขาขายพันสี่คันอยู่ใน
พี่น้องสิได้แล้ว
ฟัง
เมืองแท้
เออ
ฟัง
นะนี่เนาะ
หมองอื่นน่ะพันสี่หมอง
ไว้ไว้เต้นตุบๆ
แต่ว่ามัน
นี่พัน
แล้วพี่น้อง
ขายบ่ได้
สอง
ทางสิว่าพันห้าแต่ตัวนี้มีตั้งเป็นเวียนแยง
ในช่วง มันเฮ็ดกว้างบ่แม่นหยังดอกมันมันกว้างหลายมันก็สิ้น
ใจอย่าไปเว่าเออพัน
และรุด
เปลือง
สอง
ให้อันนี้นะ
พันสองคล้ายๆ
คันพันซองให้สิสั่งอีกซองหน่วย
เอาเอา
ตั้งมาก่อนบ่เชื่อ
สั่งมาก่อน
เอาไปเมาหน่วยหนึ่งอีแม่หน่วยหนึ่ง
กันพันสองเนาะทางสนาม
โอ้ยเลื่อนหน่วยเดียว
บ่ได้ได้คัน
บ่ได้
หนึ่ง
หน่วยหนาและอันนี้คือหน่วยสุดท้ายให้ใหญ่
เออ
ลุงแหล่
กันหน่วย
สิไป
สิเอา
สุดท้าย
ซื้อเงินแม่นตัวทาง
แหละพันสองนะ
บ่ได้บ
นะมันก็สิว่าดอก่
มึงดูลุงแหล่จักเขาเจ้าหลดบ่หลด
สอง
หน่วยต่อไปพันสามบ่
โอ้ยพันสี่พันห้าแล้วเอาขาย
บ่ได้ราคานี่จะว่าว่านะมันมันถือว่าใหญ่แล้วนะ
อันนี้หน่วยชุดท้ายนะรู้ในตัวได้พันสามในราคาต่ำสุดเลยนี่
แต่ว่าเฮ็ดมาเลาะนะเขาบ่เฮ็ดดอกกว้างๆส่วนมากมีแต่เลาะห้อมๆไปพวก
เบิ่งโลด
พันสองกันแหละเออ
ขายๆนั่นละพันนะ หน่วยละพันอย่างเขาได้ก็พันสอง
ว่าสิดึกสิไก่นะได้คนกันเองหนึ่ง
สิบ่ให้ค่าน้ำมันเขาจักดีเห็นว่ากันเนาะ
โอ้ยเว้าไปว่ามาน่ะมีแต่คนกันเองนะรถให้ได้กับบนรถ
บ่ลงโต
ค่าเครื่องที่มันบ่ว่านำเฮาอะนะคือค่า
พังพี่น้องพังพัง
ค่าเครื่องก็
เครื่องก็ได้มันแพง
ค่าน้ำใจต่อแน่เฮ้ย
ดูเบิ่งแน่เงินมันเก่งโดนนะสามสิบสี่ผู้
ไม่ก็ คิดเบิ่งดูไม่ไม่นี่เส้นหนึงสิบสิบห้าบาทซื้อเขานี่ไม่พวกย้อนว่านั่นน่ะ
ฮะ ยังสามสิบสี่
ขันชุดเงินให้แล้วถอยโหลดไปเฮือนผู้ที่บ่สิหาเมื่อ
คัดเอา
เพื่อนเขาอยู่ใส่
แต่ฮือพี่บอก
บ่นะเอาลงนี่รถนะพันสองน่ะ
คนที่ยอมหาม
สิหามเอง บ่ยอมให้เมื่อคันหลุด
บ่ได้หามซอยได้หามเอาเองหรอเด้อ
บัญชีแตกว่าบัญชีว่าได้ติ
พี่น้อง
เออ
กันหลุดพันสองแต่บ่อยถอยเอาเรือนสิหามเอง
เวน เวนอีกแล้วโดย โอ้ย
โอ้ย
เมื่อไงเบ้าอย่าเบ้า
อย่าไปว่านะ
บ่
พันสองนะ
อันสอง
อ่ะมาดึงมาเข้ากล้องอีกแล้ว
อันสอง
สอง
คนขี้ไล่ยังไงเขากล้องอยู่
โอ้เจ้าว่าอยากให้เขาเห็นว่าผู้บ่าวเมืองนอกผู้ได้สิมา
พี่น้องเอ้ยต่อไปต่อมาจะข้อแห้งไม่ค่าขี่ทีบโลด
ฟังสิเบ้า ลูกสาวน่ะลงเฟซให้อยู่เดี๋ยวสิเขาเขาไปเบิ่งนู่นนะบอลภูเวียงนะ
อันนี้บ่แม่นลงเฟซได เห็นบ่แม่ครับ
ไม่ค่าขี่ทีบโลดมา
เขาไปเบิ่งโลดเขาไปเบิ่ง
บ่แม่นลงเฟซ
ไม่ค่าขี้เหนียว
บ่บ่อันนี้นะเฮ็ดกว้างบ่แม่นดอกเฮาเฮ็ดกว้างราคาไปบ่ได้พันผู้ยกเขาบ่อยากเฮ็ดส่วนหลายไปรอ
บ่ได้เรื่องเลยเนี่ยนี่นะ
ว้ายหน่วยสุดท้ายเพิ่นได้ดีสิตายเลยนี่นะ
คนไปรอนะส่วนมากนะ
โอ้ยนั่นแหละได้ดี
มันบ่แม่นหยังดอกพวกไปรอ
ปกติเขาขาย
ได้
ขายนะ
พันหา
ดีแค่สอง
มันแพง
คุณนายเอ้ย
พันสองนี่ว่ะ
แต่ว่าเขาบ่อยากเฮ็ดกว้างนะ
อ๋อคอน้ำเฮ้ยค่ะน้ำมันนะ
มันมันกว้างหลายเลยแปลว่าเขาไปรอนะค่อยไป
หยุดแต่พันสามฮะ
นี่เลยสุดได้
บ่นั่นแหละ
ค่าน้ำเมือก
ค่ารถนะสุด
จะว่าพันสอง
น้ำมัน
ได้ราคานี่บ่แม่นหยังได
โอ้ย
มาเพิ่นได้ขายซ้
รถที่บ่ให้มัน
พังมือเศร้านี่เขาแก่มาจุดสวดโหลดพี่น้องเอ
ส่วนอยู่แม่นอยู่
ถู
้ย
มันราคามันห้อมเลยส่วนหลายเขาเฮ็
กได้ตอนนางสาวถูกได้นั่นน่ะ
โหลดเขาเจ้า
ดมาราคามันห้อมมัน
บ่
จะสิปีนกับบ่ซื้ออยากซื้อซอยเพิ่น
บ่ได้กว้าง
เขา
นี่
บ่มีเจ้าหนึ่งน่ะ
เขาเอามา
บ่ห้อมบ่ห้อม
คู่มือในตู้น่ะแต่ว่า
ห่วงคือกัน
แต่ว่าเขา
บ่อันนั้นซัก
เด้
น่ะว่าอยู่
ฮะ
แม่ค้าพ่อค้า
คือมีแต่ผู้ค่าผู้ขายแท้
มาไก่เด้อไก่ไฟ
น้ำตาลแล้วก็จะมา
ปะ
ใหม่
ใช้มาบ่ได้โดนไพ่บ่ได้นี่บ้านนั้นเฮ้ยบ่จะไพ่
ในไสในไส
น้ำตาลไหนเจ้านี่
น้ำตาลก้อน
ปะน้ำตาลก้อนพี่น้อง
ใช้น้ำตาลตัวแม่นะ
อื
มีว่าน้ำตาลตัวแม่
ม
นี่แหละ
สี
พายอันพายตากอากาศมากกับบ่เปื่อยบ่หยังเนาะพี่น้อง
สีไหมเด้อ
เออที่อยู่แล้วล่ะ
เนาะคักอีหลี
น้ำตาลตัวแม่กับตัวผู้
จังหน่อยมันก็จิเปื่อยแล้วมันร้อนแดดเลย
<laughs> มาแต่บ้านใดไหมคะ
ใส่ตูม
บ้านดอนตูมพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
กับโตแม่ได้น้ำตาลนะ
ไปสิซื้อเท่าใด
บ้านดอนตูม
คุณเด้
ตัวเปื่อย
นะ
น้ำน้ำน้ำเย็นอยู่โกงเลย
ก็มี
ต้นตาลน่ะสิเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ
สิบสองก้อนหา
ซื้อไว้สิยังบ่
สาหาก้อนต่อสิบ เอาซอยแดง
สามสิบก้อนละพัน
ถามคุณน้ำตาลตกลงก็จะมาไกล
ก้อนเท่าได้ก็
มาไกลได้
เจ้าหาก่อนต่อสิบพัน
อืมสาหาก้อนต่อสิบพัน
โมแม่นสามสิบเบยครับ
เออ
บ่
อยู่บันโพนยังได้ถ้าซื้อให้แม่ฉันสิซื้อ
อยู่บ้านโพนน่ะชาวก้อนนี่นี่ถามผมอยู่บ้านโพน
คนมันเก่งโดนนะแล้วแล้วเป็นเอาบัวปันโพนเลยแล้วปั่นมาอีก
ปกติเราสิขายแถวบ้านโพนเนาะพี่น้องเนาะ
สามแมนมันขายตลาดวันจันทร์
ออกมาเลาะขายนอก
สามแม่นั่นพวกเขาจะต้มเองอะนะ อืม อันนี้ไปซื้อต่อเขา
ๆบ้านดอนตูมนะต้นตาลนะเต็มทงไห่ทงนา
เออแม่กินบ่ได้
อันไม่ค่าขายต่างๆนั่นนี่แล้วเป็นตู้เเขาเฮ็ดอยู่เฮือนแล้วเขาก็สั่งพันหกได้ส่งดงไผ่นี่
โอ้ยอย่าไปว่าอะไรๆนะ
อืม
รุ่นนี้นี่พันหกนี่บริตัวยังปลูกเขาเท่าหลายหน่วยอยู่
น้ำตาลก็เป็นตะกินข้างเนาะ
เอาซอยเนี่ยเฮ้ย
บ่เว้าน้ำเล่านะเฮ้ยปะ
เอาซอย
ห่วยซีมแล้วคือบ่ซื้อซอยลาวอันน่ะลุงแหละ
ซอยแน่หาพันสี่พันก็ได้นี่
ซื้อซอยลาวแม่หาพัน
ชื่อนะแม่ประว่า สิให้แต่ข่อยจะเศร้าเศร้าหาก่อนนะสิพันน่ะ
นะสิ
คันคันหาก้อนเท่าใดซะ
ยืมแม่พันสอง
เอ้ยคันหาพันเท่าใด
จ่ายนี่
สองเฮ้ย
เอาหนูแหละ
เอาแล้วพันสอง
เออ
เอาสี่พันเนาะ
จ่ายไปเจ้าพันสอง
มาไก่นี่ขายเลขขายลวดด้วยนี่นั่นปกติแต่ขายซาวก้อนต่อสิบ
ตกลงเท่าไหร่
เบิดนี่เท่าไร
เอาได้แต่พันสาม
เบิดกระตานี่เท่าได
เบิด เท่าไร
สองแสน
ลุงแหละลุงแหละ
ฮะขายเบิดแล้วนี่ เบิดนี่แสนหนึ่งแล้วอะ
<laughs>
แค่กระตากับไปสิบหาพันกีบนะ
ดูยสิพายเอาเบิดปะว่า
มันยังให้คือเห็นติอยู่ขยองบ่แม่นบ่
เออ
เออ
เอาให้ก่อนนะ บ่มีตัวแม่ตัวผู้บ่แถวนี้
ตะกี้นะเฮามักซื้อให้อีแม่บ่ายกินกับข้าว
แบบแม่เฮาก็ซื้อให้แม่เฮาอยู่เรื่อยๆไปแล้วเราเป็นโรคเบาหวาน
แนนซื้อไว้กินที่น้ำตาลน่ะแนน
อืมบ่มัก
บ้า แพงบ่
ไอ้บ่เนี่ยนะว่าบ่มัก มีนะผู้มักมี
จักพันน่ะนี่
สิบพัน
สิบพันนะเศร้าหาก้อน
แนนซื้อกินนะซื้อไว้กินนะ
ชื่อไหนเฮ้ยซอยนี่
เอาเอาหาพัน
สบายดี
โอ้ยร้านไส้อยากพี่น้องเอ้ยซื้อให้กินแน่ซื้อให้กินแน่อยู่ เอาหาพันก็พอ
น้ำตาลยังนี่น้ำตาล
น้ำตาลก้อน
เออ
กันได้สิแงนเบิ่งหมามันปีนี้ยังบ่มีว่ะ
ถูกเอาให้พี่น้องมึงใกล้ๆด้วยนะ
เบิ่งแล้ว เป็นก้อน
ถ้ามันมีสิไปหาจ้างลีมาขึ้นหมากมัน
โอ้ยผู้ใดทางตลาดดงผู้ใดมาขืนเอาเป็นรถไทยรถไทยอืม
แต่พวกมันบ่มี
ตอนมันเป็นหมากนะ
ปีนี้เขามาบ่ปีนี้
มากูปี
ยังบ่เห็นมีใครมาบ่ปีนี้
ยังยังยัง
บ่มีมา บ่คนมา ข้อยก็เคยมานี่
ๆอ้าพี่น้องคือคืนโยเงียโยเงียอยู่
ตู้นั้นยังบ่ลงโตพี่น้องเพราะว่าสิยืมสิยืมเงินป้าเมาซื้อมันเลยบ่ลงโต
ปลาตัวหวานกักเลย
ใจละลาย
ปีนี้มีหมากบ่หลาย
โอ้หวานคัก
ห้อยน้ำตาล ขนาดว่าเป็นเที่ยว
ตามเอาซอยแน่
อ้อคอยกันกล้าอ้อเจ้ารถ
หาพันสิพัน
โดยโดย
ขอบใจหลายๆ
ปัญหามีอยู่
บัตรหาบ่มีมีแต่บัตรสิบ พี่น้องสุดท้ายต่อจน
พันสองไหน
ต่อจนปากโพจนคอแห้งกับบ่ลดพี่น้องเอ้ย
สามคือเก่าอะไรจะว่าไร
พันสามคือเก่า
เพิ่นบ่ได้รุด
ไล่ไปไล่มารถ
พันสาม
เป็นนั้นเป็นเซลล์ละอาซับอันนี้นะ
ใช้ละเฮือนเพิ่นเลยบัดนี้ ผู้เพื่อนเพิ่น
เออ
ก็ดินบ่
ว่าไปว่ามาเป็นเซลล์อันของระบ้าซับ
ตกลงปะว่าเอาแล้วไม่นี่ล้างไม้นี่ บ่นั่นนี่น่ะ ล้างไม้ในของไผนี่ ของเขานี่
นี่เด้นี่
นี่แน่ เจนี่ บอกข้าได้เป็นพี่เป็นน้องกันเท่า
<laughs>
นะบ่ฮัก
ตู้เย็นเบิด
อ้าว กำลัง ไปส่งเพื่อนป้าว่าเนาะพี่น้อง บายดีเด้อพี่น้อง
เออสิได้ อยู่ เอาหมูสิบโมง
โอ้ เออเรียนเอายุ่งเทพผมแม่น
ป้าว่าสิเอาตู้ใส่เสื้อผ้า
อยู่เว้น
เพราะว่าป้าว่าบ่มีตู้ใส่เสื้อผ้าพี่น้อง
ต่อมาค่าก็มีรถพี่น้องเอ้ยมีได้เงิน
ตู้ใส่เสื้อผ้า มันกว้างจะว่าเฮ็ดจะว่าอยากเฮ็ดใหญ่นั่นแหละคันเฮ็ดใหญ่แล้วมันอันหลายจะว่าเบ้านะจะว่าเฮ็ดน้อยหมู่ปฏิ
ยืมเงินป้าเมาดอกพี่น้องพันสาม
ฮะ
ว่าน้อย
ยืมเงินป้าเมาว่าพันสาม
อันนี้ว่าอันสร้างแต่ว่ามันอาจจะว่ารุ่นไหนปกตินะเขาสั่งไม่ใช่ปัญหา
จากได้ตู้ใส่เสื้อผ้า
เพราะอัน ก็สิว่าเราเฮ็ดกว้างมานั่น แต่ว่าหมอย้อนเฮ็ด มันไล่ไปทำภาษาก็ง่ายเนาะไปไปนะ กันว่ามันนั่นคือปุ่นของเขานะ
โอ้ยเมื่อเขาเพิ่นลม
ฮะ
เคยใหม่บ่มีตู้เสื้อผ้าพี่น้องเอ
เอ้อ
ย
ยืมเงินนะ
ก็แม่นอยู่ดอกนี่แต่มันเหมาะเลยตัวนี้เขาใส่เสื้อผ้าสบายหอยกันนะ
ดอกไม้ดอกไม้
ตามลง
เคยใหม่บ่มีตู้เสื้อผ้าก็เลยอั่น
เออก็แม่นแต่ในบ้านนี่ได้มากเลยคนมีบ้านนี่ใส่
ยืมแหน่ป้าเมาว่าซั่น
เออ
ยืมเงินแหน่ป้าเมา
เออ เอาเด้อบ่ไปยัง
อยากได้ตู้เสื้อผ้าเด้เพิ่นว่า
เออมันกว้างได้มากเลยใส่เสื้อผ้าก็ได้หอยกังนี่สบาย
พอดีสร้างนี่ก็ตู้เพิ่นงามแน่หนากว้างเนาะพี่น้อง
เอออยากแย่งเดือนก็แย่งเครื่องสวยสิ เนาะ เออเอาเด้อ
พอใส่ได้
มาตำเด้อ โอ้ยเสือกระบุรุษเว้ย
ผมก่อน
กับบรุษปีเพิ่นทางมาจากกรุงเทพบ่
บ่
เดี๋ยวทำงานบ้างไปไหน
อยู่บ้านนี่ละ
เพิ่นเติมไปแล้วแต่
ว่าไปพี่ มันชีวิตอะไรตัวนี้อย่ามันอย่ามันปิดตัวนี้นะไม่จะได้
คือมืดแต่เนาะ
ป้าอย่าบอกนะว่าจะเอาขึ้นขั้นใด
เออนะอันนี้รู้เท่าไหร่เออ
มาพี่จังห้วย
มันจะถึงง่ายเนี่ย
เอาก็
เออได้พอดีแล้วเวนอยู่ตีนนี่เขาเฮ็ดถือแล้ว
เอาอีกนะ เออตัวนั้น
ปุ้ยจะเหม็นสาดเนาะ
เห็นบ่นี่เขาใส่สีนั่นนี่นั่นสีสีขอบตู้นะมันเป็นงามมันเขาใส่นะ
นี่เขาเฮ็ดมาลอกนี่นี่แข้งมันนี่ซ้ำนี้
สีน้ำนั้นบ่อยากงามคืออันนั้นดอกอืม
ว่าว่าเจ้าคือบ่ไหวนี่
เป็นว่าไง
เจ้าคือบ่ไหวนี่ให้มันหันหน้ามาพี่
อืมเนาะ
นี่
อืม
นี่นะนี่
ก็แม่นอยู่เออแม่นอยู่ช่วงนี้
มันจังบ่เกะกะ
เออเขาห่อยเสื้อผ้าเออ
ไว้นี่ก็ได้นี่ก็แล้วแต่
นี่เด่น นี่นี่หันหน้ามันมาพี่
เออบ่เออถนัด เออเออหันถนัดชื่อหรือบางนี่
นี่เอาแก๊สนะสูดไปพุ่นลุงแหละ
เออ แม่นอยู่
เอาไว้นี่บ่
เออ
อืมนี่ตั้งนี่
อืม
แต่งตัวเราออกไปเลยเนาะ
นั่นนะ
เออแต่งโต๊ะออกไปเลย
เนาะ
อืม
นี่
นั่นแหละคันเฮาอยู่ใกล้แล้วมันฮ้อนมันยาม
เสียวไปยังอ่ะนะ
ตัวน่ะเอาหาบานมากันนะ
ฮ้อนมันฮ้อน
มันบ่เป็นตานั่นน่ะ นี่เอาเข้ามาลดนี่ เอาแก๊สเลื่อนไปพุ่นลุงแหละ
อืม เป็นจัดสถานที่ให้
เดี๋ยวเราไปลงทำได้ จำลงไปหน่อย
เฮ้ยเอาตัวนี้
เออมันฮ้อนเด้ฮ้อนนี่จะว่าขึ้นมาเติมมันฮ้อนกันทีนี้มันเท่าทูลงมานี่
เออเออ
อ่ามันเฮาเฮาใส่เพดานมันยังว่ามันบ่อนไปไหน
อ่าพอได้ยังเอา
นี่โอเคได้บัดนี้
เออได้โอเคบัดตัวนี้พอดีโลดนี่
นี่เห็นบอก
นี่ให้มันอิง
เออหม้อแล้ว อืมน่าดีพอดีโดดระหว่าง
เอามา
นาทีนะเออไปอีกบ่เขาอีกเนาะ
เอามาซิกพี่ซิกพี่
เออชิดชิดขบานหน้าต่าง เออนะ
โอเคโอเคเลื่อนเอาบัดนี้
โอเคเนาะ เออแม่นอยู่ อืมดี
ให้มันมีแต่ทางออกค่ะ
อ่าเบิ่งเด้อสิเปิดเบิ่งไอแดดเท่านี้มันฮ้อนนี่ ออกมาในทู่แล้วนี่ใครจะใครจะได้กระรับกินเด้ออ่ากล้องที่บุเป่าถึงเข้าไปนี่โอ้ยหอมกินเลย บ่มีสีมีหยังเลยตัวนี้นะบ่มีกลิ่นนี่
เออหูจักพ่อเลยอากาศร้อน บ่อธิบายหลายกะอย่าเห็นอยู่
เออ อะไรจะ จะว่ามันน่ะดูดสีได้พวกนี้นะมันสิได้กินได้
เออ
คันคันใครดอกมันบ่มีสีนี่เฮาท่ามันมันมันไล่ไปเลยนะ
เจ้าสูตรมาพี่ก็ได้ลุงเด้
ข้างหลังมัน มันมันมันมีแต่กินใหม่ทั้งละ
สูตรมาให้มันพี่ ยู่มาก็ได้บ่เป็นหยัง เออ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  และเออ พอจงแต่ทางออกเจ้านี่เออโอเค อันแหละมันก็บังเลยนี่เด้นี่
หอมๆตลอด
บ่ห้อมดอกก็กระจัดออกติเลย
ก็อ้อเฮ้ยกระเป๋า
เออแนวหอยนะออก
เฮาสิมีบ่อนห้อยกระเป๋าเฮา
ห้อยทางล่างมันดู
โพ สิอึดมองหอยติ
ห้อยทางล่างดิ
บ่หอยยังนะนี่นะให้มันแปน
ห้อยเนี่ย
อันอันกองอันน่ะก็สิกองเฮียงพาขึ้นเลยก็บ่ กองอันน่ะให้มันกว้างเออ
เออเชิญนะบ่
กองแคมพาพุ่นขึ้น กองเครื่องน่ะกองมุ่นๆขึ้นจนเพียงคือพอ กองเสือก็บ่เป็นนะมันนึ่งมันนึ่งตัว
มันมีเอ็นบ่เนาะประเด็น
ใส่
สิอื่นสิอื่นยังบ่คงข่อยหันเด้สิต้นสิบ่มีอีหยังแล้วมันยังบ่เห็นเอ็น
อืม ได้นี่นะจงประตูมันใหญ่กว่าประตูอันน่ะอีก พี่เครื่องหอยนะมาหอยไว้แจ้ตัวพี่ พี่ ไว้แจ้ตัวพี่กองเสือกองสารนะกองใหม่เอาแข้ง พาผู้ขึ้นโอ้ย
หมองเด็กน้อยนอน
ของเท่านี้ก็ให้มันหกเอาแต่แต่
บัดสิเอามา บัดย่างมาเลยลอดหูหมุกมาเอาเครื่องติมาให้เอาเครื่องเฮาไว้ทาง
เครื่องยังอ่ะนะ
ปลาอันเนี้ย
กระเป๋ากระเป๋าเฮานั่นแหละ
เออ กระเป๋ามึงก็หอยทั้งพี่เฮ้ยพี่ตอกไม้นี่หอยนี่ หอยมันเข้ามุมตัวนี้มันจังบ่โผล่ออกมานี่ตอกซะนี่ คนก็คือสูงอยู่ นี่นะตอกเป็กซะนี่หอยนี่
ไปไป ฮอดหลงเทื่อก่อน เออไรใครเหยาะหมูแรงแทงไว้ก็ได้
ยามเช้าเลยจัดกองใหม่กองแคมพาผู้ขึ้นเต็มอือคืออยู่ โอ้ย เห็นปะว่า
เหงื่ออะไร
เงียนเฮือนกับบ่เป็นนะยังวะ
สิได้ยังเมื่อย
ไป ยี่พอเมื่อยพอแค้นยังกองขึ้นกองขึ้น ไปลงบัดนี้ เอาเฮ้ยเฮาว่าเฮาหยุดเพราะคือว่าอยู่เป็ดเป็ดอยู่ เพราะว่า <laughs> สิได้ตัดคลิปออกแล้ว
มาจะมาทางบ้านแม่เฒ่ากันเวลาพอ
มาทางไหน
มาทางนี้นะมาทาง อ่าลูกเมือง
ต่อก็บ่ได้รู้จักดีได้
รุดแล้วบอกลูกค้าได้ว่ารุดแล้ว
เพราะว่า แล้วรุ่นไหนนะมันใหญ่
จะถ่ายคลิปบ่
จากราคาพันหาแล้วลดเหลือสาม
เออถ่ายละ
คันสิคันสิเอาคลิป
พันสาม
ขายไปปิดเสื้อผ้าแล้วมันมันมันห้องโพดเฮ้ยเรื่องเพชรลงได้ต่อ
แล้วเฮาสิจับกล้อง
จ่ายเงินพี่น้องพันสาม
เลขงามๆเอาลด
พันสามร้อยบาท
เอาลดเลขจริง
คือมืดๆมา
ให้รับเบื้องมาแน่ก็เจ้าวะ
จิ้มหน้าจอติ
จิ้มแล้วแต่ว่ามันออกอัน
ขอบใจเด้อ
โดย
ต่อจนว่าเมื่อยวะจนปากแห้ง
ไปหาเงินอันใส่หนี่ป้าเมาเด้อวันนี้เคยใหม่
ปากแห้งข้อแห้งของของเก่า
คนกันเองยังรุดจำนี่นะเฮ้ยเอ้ย
ได้ตู้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจป้าเมาหลายๆเด้อที่จ่ายเงินให้ก่อน
ฮะ
โดย
ไปจะจะไปแล้วถ้ามีกินน้ำกันบ่
มาฮอนนี้ก็สิได้ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
เรียบห้อยเนาะพี่น้องเนาะ
มีกินมีกินบ่เสือขอทานนี่
อึกกระถึกเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ
บ่ได้ที่เมื่อเมื่อเมื่อเนี่ยเราเลือกกินนี่ครับ
เป็นกันเองกันเองขอโทษขออภัยเนาะถ้ามีผู้บ่ถือใจกันเนาะ
โดยอันอาจ เพราะว่า
หากว่าแบบบ้านๆเนาะเพราะว่า
โดยโดย
อึกกระถึกนึกน้อง
ปิ่น ปิ่นออกไปทางนี้มันสิ
บ่อัน เรื่องกินน้ำพองนะบางไหน
สบายด
แจ้ง
เพื่อนบ่อ่อนีบ่
เนาะ
เรื่อยๆลงไปอีก
ไก่เฮือนนั่นบ้าป้อมนะ
สบายดีเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาว
โอ้นะบ่
อ่า
แพงเนี่ยพี่น้อง
เออ
เงี้ยงกัน